สวัสดีค่ะจิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้เปิดสัปดาห์มาใหม่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นวิเคราะห์กันที่ Time Frame Weekly นะ มองราคาที่ Weekly สัปดาห์นี้กรอบราคาของ Weekly ดูเหมือนจะปรับตัวแคบลงนะคะ เพราะว่าด้านบนอยู่ที่แคบลงไหมเนี่ย ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดสามเก้า นะ แล้วก็กรอบล่างสุดเนี่ยไม่เล็กนะ หมื่นกว่าจุดเลยนะ เกือบหมื่นสอง หนึ่งหกหนึ่งสี่จุดหกเก้า นะคะ ยังเป็นแนวที่แข็งแรงอยู่นะครับ <coughs> สัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ตรงกลางกรอบพอดีไหม อยู่ค่อนข้างลงมาชิด หนึ่งหกหนึ่งสี่จุดหกเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทั้งแต่ทางเฟรม weekly ก็เป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่ายังเป็น channel เดิมนะครับ ที่เคยลงไปทำ new low ก่อน new low ไหม ไม่ new low low ล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ หนึ่งหกสี่ เนี่ยยังทำลายไม่ได้เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลงไปชิดแล้วนะคะ แต่ว่าหดขึ้นมาใหม่เนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยเอาไงต่อนะครับ เหมือนจะทรงๆมาอยู่โซนเดิมเลยหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ ก็ภาพรวมของ Time Frame Weekly คืออยู่ชิด support นี้นะคะ ลงยังคงแข็งแรงอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนแรงซื้อแรงขายนะคะของ Time Frame นี้นะคะไม่มีทั้งแรงซื้อทั้งแรงขายนะคะใน Time Frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบของของ Time Frame Weekly นี่แหละ ซึ่งกรอบใหญ่คือ หนึ่งหกสองเก้า กับ หนึ่งหกหนึ่งสี่ นะ กรอบเล็กคือที่เดิมแนวศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ย หนึ่งหกแปดเจ็ด นะ อันนี้คือ resistance ที่อยู่ใกล้ที่สุดในมุมมองของ Time Frame Weekly นั่นเองนะคะ ก็ เจ็ดพัน กว่าจุดเบาๆ โอเค มาดู Time Frame ย่อยกว่านี้ดีกว่าเพื่อภาพที่ชัดขึ้น กรอบล่างของ Time Frame เอ่อ Daily นะครับ คือ หนึ่งหกสี่ศูนย์จุดศูนย์หก นะ เป็นกรอบเดิมตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่วิ่งทะลุลงไปแล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ย้อนมาเป็น support อีกแล้วประมาณนี้นะคะ กรอบล่างยังไม่หายไปไหนยังเป็นโซนเดิมนะ แต่ว่ากรอบข้างบนน่ะยังไม่มีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมอง Time Frame Daily เองนะคะ resistance ที่อยู่ใกล้ๆก็ยังเป็นตรงนี้อยู่นะคะ หนึ่งหกแปดเจ็ด นะคะ แล้วถัดขึ้นไปค่อยเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า แล้วสัปดาห์นี้ลงมาชิด หนึ่งหกสี่ศูนย์ อีกรอบนึงแล้วเนี่ยมีโอกาส test หรือเปล่า นะ ดูเข้าใกล้ขนาดนี้แล้วก็แบบฟาดให้จบๆเลยไหมพี่อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็มาเชียร์กันเนาะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า Time Frame Daily เองน่ะตัวของ Blue Dot มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ว่าราคาก็เหมือนแบบวิ่งขึ้นไปอย่างด่วนจีนะ เหมือนกับลงมาข้างล่างแบบเกือบจะทำ new low แล้วก็ไม่นะชะลอนิดนึงก็วิ่งขึ้นไปแบบด่วนมากเลยเมื่อวันศุกร์ใครเทรดน่าจะมันนะคะ ได้ทั้งขาลงขาขึ้นเลยทีเดียวเนาะแล้วสัปดาห์นี้นะคะก็มาชิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ อีกรอบนึงเนี่ยก็ มาลุ้นกันต่อนะว่าให้เขา test อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แรงซื้อแรงขายนะคะของ time frame daily เองนะ วันนี้แรงขายนะคะ พักตัวนะคะ แรงซื้อก็ตั้ง direction มาแต่ยังไม่เยอะเต็มที่นะคะ ก็คือใน time frame ย่อยอาจจะมีแบบ อยากจะดันขึ้นนะ แต่อาจจะยังไม่แรงมากอะไรทำนองนี้ แต่ว่าเป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่ แล้วก็เข้าใกล้ support นี่เนี่ยก็แบบว่ามีโอกาส test ค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นมุมมองหลักของ time frame daily daily ก็คือเอ่อเป็นทรง sideway ในกรอบนะคะทุกคน เพราะว่ามันแรงซื้อถึงจะ direction มาแต่มันยังน้อย แรงขายก็คือพักตัวค่อนข้างแรงนั่นเอง โอเค มาดูสี่ชั่วโมงกันหน่อย ที่สี่ชั่วโมงนะครับเอ่อราคาพุ่งขึ้นไปนะครับทำ new high ใหม่นะ ตั้งแต่เปิดตลาดช่วงเช้านะ ตื่นเช้ามามันก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เกี่ยวไม้ sell limit ให้เราแล้วก็ลงมาแล้วนั่นเอง หวาดเสียวอยู่นะจังหวะนี้แบบว่าถ้าพุ่งขึ้นต่อนี่แบบว่าโดนลากได้นะอะไรทำนองนี้นะคะ ก็เอ่อราคานะคะเซตกรอบใหม่ด้านบนนะครับของ time frame สี่ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์จุดหกหนึ่ง นะ ตอนแรกเราก็มองแค่เลเวลนี้เอง แต่ว่าเขาก็ชอบเป็นอย่างนี้เรื่อยเลยนะครับทองคำตอนแรกเรามองแค่บนเลเวลนี้ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ แต่เขาไปนู่นเลยแถมให้แถมให้ แล้วก็ลงมาอย่างรวดเร็วด้วยนะ ตื่นไม่ทันหรอกอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วทีนี้เป็นไงต่อนะ หลังจากที่ขึ้นไปทำ new high ติดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วแท่งสีแดงกดลงมาหลายแท่งแล้วเนี่ยก็หมายความว่าถ้า frame ย่อยอย่างสี่ชั่วโมงเนี่ยแรงขายมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในแท่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าเหมือนไปสุดระยะสวิงของเมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็เลยไปค่อนข้างไกลอยู่ แล้วมันก็เป็นการเหมือนกับปิดทำกำไรหรือว่าเป็นการแบบดึงราคากลับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในมุมมองของสี่ชั่วโมงเองเนี่ย ถ้าราคามันได้ย่อตัวลงขนาดนี้แล้ว แสดงว่ามันอยากจะเล็งหาจุดสร้างกรอบราคาล่างใหม่ของ time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งใกล้ๆตอนนี้ก็เป็นยังเป็นเลเวลนี้อยู่นะ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะ ถัดลงมานะคะ จริงๆอ่ะกรอบเดิมตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ของด้านล่างคือ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะ แต่มันกว้างมากเลยทีเดียว แล้วถ้าวันนี้ยังเป็นลักษณะ sideway อยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะสร้างกรอบล่างใหม่ได้นะครับ ซึ่งแนวที่เรามองไว้ตอนนี้คือตรงนี้ก่อน หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ ถัดลงมาค่อยเป็นระดับ support ที่ค่อนข้างยิบย่อยอยู่นะ เป็นระดับ หนึ่งหกสองเจ็ด หนึ่งหกสองสอง แล้วค่อยเป็น หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เลเวลเดิมนะครับ ที่ลงไปติดเมื่อวันศุกร์นะคะ แล้วถัดจากนั้นนะครับ ค่อยเป็น เอ่อ กรอบล่างสุดของ Time Frame Weekly นะคะ ที่ หนึ่งหกหนึ่งสี่จุดหกเก้า อันนี้คือมาลุ้นอยู่ว่าระดับไหนนะครับ ที่ราคาใน Time Frame นี้ สี่ชั่วโมงเนี่ย จะเล็งเพื่อที่จะเป็นแนวทดสอบแล้วก็สร้างเป็นกรอบราคาล่างของ Time Frame สี่ชั่วโมงนั่นเอง โอเค เห็นภาพเนาะ เพราะว่าเราก็เห็น Red Dot มาแล้วราคาแบบว่าเกิดทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงเนาะ เดี๋ยวดูที่ Time Frame ย่อยกว่านี้ แล้วก็ดูตัวของสัญญาณอื่นด้วย แรงซื้อแรงขายของ Time Frame สี่ชั่วโมงเองนะคะ ณ แท่งปัจจุบันเนี่ย แรงขายมีการพักตัวเล็กน้อยหลังจากเมื่อเมื่อแท่งก่อนหน้านี้นี่มีการแบบฟื้นตัวมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็แรงซื้อนี่ก็หมดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame สี่ชั่วโมงพอดีเนี่ยก็เลเวลนี้เนี่ยใช่ใช่จุดที่จะจอดหรือยังนั่นเองนะครับ ก็มาลุ้นกันก่อน เอามาดู เอช หนึ่ง Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ สร้างกรอบราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งหกห้าแปดจุดห้าห้า กับ หนึ่งหกสี่สี่ นะ ความกว้างของกรอบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด และล่าสุดกำลังจะลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ของ Time Frame นี้พอดีนะคะ ก็เวลาเขา test นี่ก็เขาชอบเลยจาก แอล เอ็ม เอ สองร้อย ไปอยู่นะสักระยะ เพราะฉะนั้นโอกาส test หนึ่งหกสี่ศูนย์ ของเรายังคงมีอยู่นะจ๊ะ แม้ว่า Blue Dot จะมา แต่ว่าใน Time Frame ย่อยเราไปลุ้นกันก่อนว่าเขาข้ามรั้วมาหรือยัง ถ้าเขาข้ามรั้วมา อย่าง Time Frame สามสิบ หรือว่า สิบห้า เนี่ย ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงนะครับ ที่เขาจะ test หนึ่งหกสี่ศูนย์ นั่นเอง โอเคเอ่อ ที่มุมมองของ Time Frame เอ่อ เอช หนึ่ง เอง ตอนนี้แรงซื้อแรงขายเนี่ย ก็น้อยทั้งคู่นะ ก็มาลุ้นกันอยู่ว่าใครจะฟื้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ไปลุ้นไปตัดสินกันที่ย่อย สามสิบ เอ็ม สามสิบ แท่งราคาก่อนหน้านี้เริ่มที่จะทะลุลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็เนี่ยจอจะไปเลเวลถัดไปคือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame สามสิบ อันนี้ก็มีลุ้นนะครับ มีลุ้น test แต่จังหวะการไปของเขาจะลีลาเยอะหรือเปล่า <coughs> มาดู สิบห้า สิบห้า ก็คล้ายๆ สามสิบ เลย กำลังจะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วแต่ยังไม่สนิทเนี่ยก็ระวังจุดระมัดระวังของคุณคือ ก่อนหน้านี้เขาทะลุลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใช่ไหม อยากจะ rebound ขึ้น ก็เป็นจังหวะที่แบบว่าถ้าถอยกลับเนี่ยบริเวณนี้นะไม่ควรจะไม่ควรจะเลยหรือว่าไม่ควรจะยืนเหนือบริเวณนี้หนึ่งหกห้าแปดถ้าขึ้นมา test บริเวณนี้แล้วไม่ยืนแถวแถวนี้นะครับราคามีโอกาสที่จะลงตบลงมา test หนึ่งหกสี่ศูนย์ให้จบๆนะครับโอเคเห็นภาพ <coughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้แรงซื้อนั้นค่อนข้างจะเริ่มหมดนะคะแล้วก็ถ้า เอ็ม สิบห้า กับ สามสิบ ราคาได้เริ่มที่มีการข้าม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้นะครับก็มีโอกาสที่เขาอยากจะลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงนะคะใน Time Frame เอ็ม สามสิบ นั่นเองนะครับก็ให้เราเช็คทีละเลเวลของ Support จุดที่มองเห็นใกล้ๆคือตรงนี้ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถัดลงมาค่อยเป็นตรงนี้นะ หนึ่งหกสองหนึ่ง นะคะ ถึง หนึ่งหกสองสอง แล้วถัดลงไปอีกนั่นค่อยเป็น หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งสอง โอเค ทีนี้กรอบราคาใหญ่ ไม่ใช่กรอบราคา เทรนราคาหลักนะคะ ของ time frame สี่ชั่วโมงยังเป็นขาลงอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย พอดี แล้วมันมีการเขาเรียกว่ามัน retract ราคากลับลงมานั่นเอง หลังจากมัน test นั่นเองนะคะ พอ retract ลงมาเนี่ย มันก็ต้องหาแนวเล็งอยู่ว่าตรงไหนดีที่ฉันจะสร้างเป็น support สำคัญนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็อยู่กลึง อยู่กึ่งกลาง channel พอดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็เราก็เช็คระยะถ้าถัดจากกรอบสี่ชั่วโมงเดิมแล้วเนี่ย ราคาจะไปไหนต่อได้เนาะ วันนี้ดูทรงว่าอยากลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงให้สำเร็จใช่ไหม ก็ไปลุ้นกันก่อนเหมือนที่อธิบายไป แต่ถ้าหลุดจากระยะของกรอบสี่ชั่วโมง หรือว่าทำ new low level ถัดไปของราคาเนี่ย จะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราเช็คให้ด้วยนะครับ ไปเช็คสุดระยะสวิงข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าบางวันราคาก็เหนือความคาดหมายนะครับ ชอบวิ่งแบบว่าอยู่ดีๆก็วิ่งได้ใจขึ้นมาเอ่อสุดระยะสวิงรายวันนะคะของด้านล่างนะคะ อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งห้าเจ็ดหก เป็นไปได้ไหมเนาะก็ลองติดตามดู <laughs> โอเค มาดูสุดระยะสวิงรายวันด้านบนด้วยนะครับ ถัดจาก หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ที่ติดอยู่เมื่อเช้านะครับ ก็เป็นเลเวลถัดมาของ resistance จะอยู่ที่ หนึ่งหกแปดสอง หนึ่งหกแปดเจ็ด แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันอยู่ที่ หนึ่ง หกเก้าแปด นะคะ โอเค สรุปภาพรวมของราคาคือมีโอกาสจะวิ่งติดอยู่ในกรอบราคาของ time frame สี่ชั่วโมงนะ แต่วันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ข้างล่างกรอบข้างล่างเนี่ย ก็กำลังเล็งหาจุดที่จะสร้างใหม่อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นระดับที่เราอธิบายไปแล้วนะคะว่าหรือเป็นตรงนี้หรือเลื่อนลงมาตรงนี้ หรือถ้าแรงขายฟื้นมาใน time frame สี่ชั่วโมงหรือ daily แบบกระทันหันก็จะทำ new low ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่สี่ชั่วโมงกับ daily นั้นยังเป็นขาลงที่แข็งแรงนะคะ โอเค อย่าลืมเช็คข่าวในตารางนะ วันนี้มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอยู่นะคะ อ่า เหมือนจะสองทุ่มกว่าๆนั่นแหละอาจจะเกิดการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะ ใครที่รอเทรดอยู่ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ เทรดข่าวได้อะไรทำนองนี้ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย